อายุไม่ยืน
อ๋อ
เมื่อมีดวงแตกแยกพลัดพรากตายจากตกดวงชะตาขัดแย้งอิจฉาริษยาไม่หวังดีก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพรากจากผู้ที่ไม่หวังดี มีบุคคลคนหนึ่งเป็นปีที่เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจ สร้างเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงขอให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น หญิงจริง
หญิงจริงด้วยเหรอ
หญิงจริงและหญิงไม่จริงด้วย วันนี้นะครับที่มีการเปิดดวงออกมาแล้วก็ผูกดวงเข้าหากันเนี่ยถือว่าเป็นดวงมรณะชะตาขาด ในดวงเนี่ยเมื่อตกดวงมรณะมันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ฆาตกรรม ปัญหาความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งในวันนั้นเนี่ยน้องแตงโมอาจจะมีอารมณ์พูดจาที่ไม่ดีนะเพราะว่าดวงชะตาของน้องแตงโมเองเนี่ยเป็นคนที่พูดขวานผ่าซาก
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา
อืม
บางครั้งพูดจาตรงไปตรงมาเนี่ยคนเขาไม่ชอบ
จากดวงเออ น้องแตงโมจะจากไปเพราะอุบัติเหตุหรือว่าถูกคนปองร้ายคะจากดวงมันบอกได้ไหมคะ
จากปองร้ายครับ แต่ผมก็วิเคราะห์ในเรื่องของโหราศาสตร์ของผมมันมีเรื่องของบุคคลที่ไม่หวังดี
ค่ะ
ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง
ค่ะ
สร้างความเป็นศัตรู
ค่ะ
มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้วอาจารย์จะคิดว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือครับ
งานนี้คุณอัจฉริยะจะสืบจนจนกระจ่างไหมคะ
ถึงแม้ว่าจะสืบออกมาได้กระจ่างแต่เท่าที่วิเคราะห์ดูแล้วภายในระยะสองเดือนสามเดือนนี้ก็ยังคงต้องผิดหวังอยู่ โอกาสที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นอาจจะเป็นไปไม่ได้มันจะได้เป็นเป็นแต่เพียงข่าวเท่านั้นเอง
ยังคงเป็นเรื่องราวที่ถูกจับตามองจากสังคมค่ะสำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ตอนนี้เนี่ยได้มีการกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง หลายคนเนี่ยอยากให้มีการรื้อฟื้นคดีค่ะ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้น เนื่องจากการเสียชีวิตที่ยังคงดูมีเงื่อนงำและข้อสงสัยหลายอย่างที่ยังไม่ได้คำตอบค่ะจนถูกสังคมจับตาว่า หรือจริงๆแล้วเป็นการฆาตกรรมหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุตามที่คนบนเรือพูดค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายอัจฉริยะค่ะเป็นคนแรกที่เดินหน้าตามหาความจริงด้วยการออกมาเปิดเผยหลักฐานใหม่ค่ะและยื่นต่อศาลเพื่อให้มีการพิจารณาคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีทางด้านของอาจารย์ปานเทพที่เป็นผู้ตีแผ่ความจริงในครั้งนี้ด้วยรวมถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้เรื่องราวคดีนี้ไม่เงียบหายค่ะพร้อมทั้งยังมีทางด้านของคุณหมอธวัชชัยและคุณหมอหญิงพรทิพย์ค่ะที่เข้ามาร่วมไขข้อสงสัยของคดีนี้ส่วนทางด้านของคุณแม่ภนิดาคุณแม่ของแตงโมเนี่ยล่าสุดก็ได้มีการออกมาบอกค่ะว่าไม่ต้องการให้มีการรื้อคดีของลูกสาวเพราะคิดว่าไม่ได้มีหลักฐานใหม่อะไรขอให้แล้วแต่เวรแต่กรรมเพราะทุกคนบนเรือเนี่ยก็ยังไม่มีใครเปิดปากพูดอะไรค่ะดังนั้นที่บอกว่ามีหลักฐานเด็ดก็เอามาให้ดูก่อนไม่งั้นก็ไม่เชื่อค่ะ แน่นอนค่ะว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยห้าคนบนเรือที่ล้วนแล้วเป็นเพื่อนกับแตงโมทั้งหมดค่ะถูกจับตาแล้วก็ถูกประณามตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โดยบุคคลบนเรือทั้งห้าคนค่ะมีความใกล้ชิดกับแตงโมก่อนเสียชีวิตอย่างไรนั้นเริ่มที่กติกอิสรินที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมในตอนนั้นเนี่ยมีหน้าที่ดูแลแล้วก็รับงานต่างๆเป็นบุคคลแรกๆค่ะที่สังคมต้องการคำตอบจากปากเพราะถือว่าเป็นคนใกล้ชิดมากที่สุดค่ะ แล้วก็สองคือปอตนุพัฒน์เป็นคนควบคุมเรือในคืนเกิดเหตุค่ะเป็นสามีของนักร้องหญิงเบนพริกไทยทำธุรกิจเต็นท์ขายรถมือสองรวมถึงเคยเปิดสถานที่เที่ยวอีกด้วยค่ะสามแซนวิศาพัชเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวในคืนที่เกิดเหตุที่ยืนยันว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือและพลัดตกน้ำค่ะซึ่งทางบ้านเนี่ยค่อนข้างมีฐานะมีข่าวคราวอยู่กับกลุ่มคนมีชื่อเสียงในสังคมและสี่โรเบิร์ตไพบูลย์อีกหนึ่งคนที่อยู่บนเรือเช่นกันค่ะเป็น ซี อี โอ ให้กับบริษัทใหญ่และห้าจ๊อบนิทัศน์ทำธุรกิจส่วนตัวที่มีชื่อเสียงในย่านทองหล่อค่ะโดยทั้งหมดในห้าคนค่ะมีเพียงปอตนุพัฒน์คนควบคุมเรือคืนเกิดเหตุค่ะที่ออกมาเปิดใจกับสื่อยังรอคำตอบจากกระติกอิสรินผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมและแซนวิศาพัชที่ถูกอ้างว่าอยู่ใกล้แตงโมมากที่สุดก่อนตกเรือจมกลางแม่น้ำค่ะ ล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะได้เชิญซินแสเข่งมาเปิดดวงของแตงโมและเหล่าบุคคลบนเรือค่ะผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยได้มีการสอบถามถึงดวงชะตาความเป็นมาเป็นไปว่าทำไมถึงมีการจบสิ้นที่ผิดหวังไม่ได้รับความยุติธรรม โดยซินแสเข่งค่ะบอกว่าดวงของแตงโมเนี่ยมีเหตุที่เกิดขึ้นในเรื่องของการประทะดวงชะตามีเหตุให้เกิดผลพัดภาคและตายจากเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของใครที่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นต้องระมัดระวังจะไปไหนมาไหนหรือการเดินทางต้องระมัดระวังในกรณีของน้องแตงโมเนี่ยมีดวงชะตาแบบนี้ขึ้นมาก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตทางด้านของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกว่าซินแสจะบอกว่าดวงเกิดของน้องแตงโมเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอคะทางด้านซินแสเข่งก็บอกว่าใช่ครับคืออายุไม่ยืนมีดวงแตกแยกพัดพรากและตายจากแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถมีชีวิตเราให้เกิดขึ้นจับยานผูกดวงมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า วันนั้นยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือน้องแตงโมลงเรือ แล้วก่อให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นพลัดตก จริงๆรอบอายุของน้องเนี่ยก็อยู่ในรอบอายุเข้าเคราะห์ก็คือ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด คือทุกอย่างเนี่ยมันมารวมประเด็นกันในวันที่เกิดเหตุ ถ้าเปิดรวมมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ คือตกดวงขัดแย้งริษยาไม่หวังดี ก่อให้เกิดการแตกแยกพัดภาคต่อผู้ไม่หวังดีตกดวงอิจฉาริษยาต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในรอบอายุเข้าเคราะห์ มีการทะเลาะเบาะแว้งมากขึ้น สร้างความไม่ไว้วางใจและเป็นศัตรู ถึงวันที่ไม่เกิดเหตุนี้ ก็จะมีการเกิดผู้ไม่หวังดีและทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดการทำร้ายร่างกาย ก่อให้เกิดความสูญเสีย ถ้าฉะนั้นในวันที่เกิดเหตุ ถ้าน้องแตงโมไม่ไปไหนในวันนั้น ก็จะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ทางด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็ถามต่อค่ะว่าต่อไปนี้เนี่ยเราคงต้องใส่ใจคนไหนที่ดวงของเราไม่ดีจะเกิดเหตุ ก็หลีกเลี่ยงไม่ไปแบบนั้นใช่ไหมคะ ทางด้านซินแสเข่งก็บอกว่า แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อาจจะต้องกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง เพราะจะได้เดินทางได้อย่างปลอดภัย อย่างเช่นเทศกาลปีใหม่เนี่ยวันนี้เราจะเดินทางไปไหนมาไหนจำเป็นต้องเดินทาง เรารู้ว่าจังหวะที่เราดวงไม่ดีก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสักนิดไหมขอให้เราเดินทางปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ประมาทแล้วก็ไม่ดื่มสุรา ทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าคนบนเรือเนี่ยก็ทราบมาว่ามีตั้งหลายคนก็ไม่รู้ว่าใครบ้าง คนบนเรือเนี่ยมีความสัมพันธ์กับน้องแตงโมไหมคะ ทางซินแสเข่งก็บอกว่าผูกสัมพันธ์ครับ คือเปิดดวงมาแล้วห้าคนด้วยกัน ซึ่งมีบุคคลหนึ่งที่เบียดเบียนให้เดือดร้อนใจสร้างเรื่อง อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ทางซินแสเข่งก็บอกว่าผู้หญิงก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นสร้างความอึดอัดไม่สบายใจ ทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามต่อค่ะว่าหญิงจริงหรือไม่จริง ซินแสเข่งก็ตอบแบบชัดๆค่ะว่าหญิงจริง แล้วก็ไม่จริงด้วย แต่หญิงจริงเนี่ยมีผลกระทบมากกว่า ช่วงระยะเวลาตลอดมาเนี่ยมีเรื่องให้เบียดเบียนร้อนใจ แล้ววันที่เหตุการณ์เกิดขึ้นมีผลกระทบดวงชะตาของหญิงจริงและหญิงไม่จริง ประกอบกับในเรื่องของวันที่ ยี่สิบสี่ มีเรื่องของเพศตรงกันข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือรอบอายุที่เข้าเคราะห์ก็เลยมีเพศของเรื่องตรงข้าม นี่คือประเด็นหลักที่สำคัญที่สุด อาจจะมีการพูดคุยที่ไม่ลงตัวหรือก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นจึงตกในดวงชะตา ที่มีการเปิดดวงและผูกดวงเข้าหากันเนี่ย ถือว่าเป็นดวงมรณะชะตาขาด อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าน้องแตงโมชะตาขาดเลยเหรอคะ ซินแสเข่งก็ตอบว่า คือถ้าผูกดวงระหว่างวันและบุคคลตลอดจนถึงผู้ที่อยู่ในเรือด้วยกัน เด็กคนนี้อยู่ในวันที่ชะตาขาด อันนี้คือสิ่งที่มาทบทวนเอานะ ว่าเวลาที่เราจะวิเคราะห์เรื่องแบบนี้ต้องคำนวณทุกอย่าง ว่าวันนั้นเป็นยังไงกับผู้หญิงคนนี้ แล้วดวงชะตาของน้องแตงโมเป็นยังไงบ้าง ตลอดจนบุคคลที่อยู่ในเรือด้วยกัน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกค่ะว่าฉันไม่ทราบนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ลงเรือไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยเกิดจากการที่อยากจะให้มีความสุขแต่มันอาจจะมีการหักหลังลิษยาหรืออะไรคะทำไมถึงขั้นต้องเสียชีวิตทางด้านของซินแสเข่งก็บอกว่าอาจารย์ครับอารมณ์ผู้ชายอารมณ์ผู้หญิงเนี่ยพูดไม่ได้นะเวลาใดก็ตามที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเกิดความอิจฉาริษยามันก็จะเกิดขึ้นแล้วอารมณ์ชั่ววูบมันก็จะเกิดขึ้นมาแล้วถ้าอารมณ์ชั่ววูบเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะส่งผลมาก็คือต่างฝ่ายต้องปิดบัง อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกว่าชินแสคะเมื่อกี้พูดถึงการฆาตกรรมก็คือไม่ได้เจาะจงใครชินแสก็บอกว่าผมพูดถึงในเรื่องดวงเมื่อดวงตกมรณะมันคือเหตุการณ์ฆาตกรรมตลอดจนถึงก่อให้เกิดการเป็นศัตรูเกิดขึ้นแต่มีศัตรูเนี่ยคือการเกิดจากความไม่หวังดีแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือปัญหาการขัดแย้งเพราะว่าดวงชะตาของน้องแตงโมเองเนี่ยเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาบางทีคนเขาก็ไม่ได้ชอบเป็นคนที่มีความพยายามอดทนและความตั้งใจทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จก็จะตั้งเป้าหมายเอาไว้จะบอกว่าเป็นคนที่รักสวยรักงามทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากตามวันเกิดนะครับคือเป็นคนที่ชอบเครียดชอบคิดอะไรล่วงหน้าดวงชะตาที่ผมแจ้งให้ทราบเมื่อกี้ก็คือดวงชะตาแตกแยกผัดพรากคือเริ่มแตกแยกจากคุณแม่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็มาอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อก็ตายจากและสุดท้ายเลยเนี่ยมีผลกระทบเกิดขึ้นคือทำให้น้องต้องตาย ทีนี้ถ้าจะถามว่าดวงคือดูจากดวงน้องแตงโมจะจากไปจากอุบัติเหตุหรือเป็นคนปองร้ายซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ได้ถามนั่นแหละค่ะซึ่งซินแสเองก็บอกว่าจากการปองร้ายครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามต่อค่ะว่าอ้าวแล้วเขาสรุปว่าไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกน้ำแล้วมันเป็นอุบัติเหตุมันจบเรื่องแล้วนะชินแสเข่งก็บอกว่าคืออันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีความแต่ผมก็วิเคราะห์ในเรื่องของโหราศาสตร์ของผมที่มันมีเรื่องของคนที่ไม่หวังดีก่อให้เกิดความขัดแย้งสร้างความเป็นศัตรูมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้วอาจารย์จะคิดว่ามันเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรอครับโหราศาสตร์นี้จะรวมถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะรวมกับเรื่องของจุดมรณะและฆาตกรรมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกว่าขอถามหน่อยค่ะถ้าตามหลักของกรรมกรรมเวรเวรถ้าต้องทำให้น้องแตงโมจากไปถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรไหมคะหรือว่ายังไงทางชินแสเข่งก็บอกว่าใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนเราเนี่ยเมื่อมีเวลาที่ใครก็ตามที่มันมีผลกระทบต่อตัวเราหรือทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันหรือมาทำร้ายเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนเรื่องของอดีตเจ้ากรรมนายเวรที่เคยอาฆาตกันมาก่อนจนมาถึงชาตินี้ที่ทำให้เกิดการทำร้ายกันมากขึ้น อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกค่ะว่าขอเรียนถามหน่อยค่ะว่าการที่ต้องทำให้น้องแตงโมจากไปแบบนี้คนกระทำเนี่ยถือว่าเขามาใช้กรรมเก่าหรือว่ายังไงแล้วเขาเนี่ยจะต้องติดคุกติดตารางด้วยไหมคะ ทางชินแสเข่งค่ะก็บอกว่าสร้างกรรมใหม่ถ้าเขาไม่ทำมันจะเป็นกรรมใหม่ถ้าเขาชดใช้ในชาตินี้ไปถึงชาติหน้าเขาจะต้องมีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นอีกดังนั้นเนี่ยคนเราจะถามว่าเวลาที่เขามาชักชวนให้ทำในสิ่งที่ดีระหว่างว่าจะได้ตอบแทนในชาตินี้ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำชาตินี้ที่ทำออกมาเนี่ยผลลัพธ์ที่เราจะได้รับเนี่ยมันคือไปรับเอาชาติหน้าถ้าเราเกิดมาเนี่ยเราต้องชดใช้กรรมเก่าก่อน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกอีกค่ะว่าแต่ฉันยังไม่เห็นมีใครผิดแล้วก็ติดคุกติดตารางหรืออะไรเลยดูเหมือนว่าเรื่องราวเนี่ยจะจบกันไปแบบไม่เอาความแต่ถ้าชินแสบอกว่ามันเป็นการฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุในแง่ของโหราศาสตร์ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยจะมีคนติดคุกติดตารางไหมคะ ทางชินแสเข่งก็บอกว่าผมเพิ่งไปดูดวงชะตาของคุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบุคคลคนนี้เนี่ยที่จะพยายามรื้อฟื้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาบุคคลคนนี้ในดวงชะตาของเขาเนี่ยชอบเครียดถ้าจะพูดถึงในอาชีพทนายความหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะแต่ท่านไปเรียนรู้กฎหมายมาก่อนแต่ในดวงชะตาโอกาสที่จะเป็นทนายความมันก็ไม่ได้แต่บุคคลคนนี้ถ้าเป็นตำรวจนี่คือสืบจนออกเลยนะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามอีกค่ะว่าแล้วงานนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะจะสืบจนออกเลยไหมคะชินแสเข่งก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะสืบออกมาได้กระจ่างแต่เท่าที่วิเคราะห์ดูแล้วภายใน สองถึงสาม เดือนนี้ก็ยังคงต้องผิดหวังอยู่โอกาสที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นอาจจะเป็นไปไม่ได้เป็นได้เพียงแค่ข่าวเท่านั้นเองที่ออกไปว่าอะไรเป็นอะไร ทางด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามต่อค่ะว่าถามหน่อยค่ะทำไมงานนี้เนี่ยมันจับตัวคนที่ทำไม่ได้ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุทำไมคะ ทางชินแสก็บอกว่าผมว่ามันเป็นการปกป้องจากชั้นสูงมากกว่าแสดงว่าคนที่เป็นต้นเหตุของการจากไปของน้องแตงโมต้องเป็นคนที่มี power ใช่ไหมคะทางชินแสเข่งก็ตอบเลยค่ะว่าอาจารย์อย่าลืมนะวันที่เกิดเหตุน่ะมันไม่ได้สืบสวนในช่วงเวลานั้นเลยนะมันมีการทิ้งช่วงเวลาไว้อยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเรื่องจะแสดงออกมาว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยช่วงต่อจากนั้นก็อาจจะมีช่วงหนึ่งของการประสานงานในหลายๆอย่างด้วยกันเพื่อที่จะให้เรื่องนี้ออกมาแบบไหน ทำไมชินแสพูดเหมือนชินแสนั่งอยู่ในกรมตำรวจแบบนั้นล่ะคะทางชินแสเข่งก็บอกว่าผมติดตามตั้งแต่วันแรกแล้วก็วันแรกที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มีข่าวน้องแตงโมผมก็เปิดดวงผูกดวงจับยานออกมาทั้งที่ว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรผมลงใน YouTube ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะถ้าหากใครย้อนหลังไปดูก็จะรู้ว่าผมลงวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแต่มันเป็นเรื่องของการฆาตกรรมแต่ชินแสมีความรู้สึกไหมคะเป็นฆาตกรรมจริงๆแต่ทำไมตำรวจสรุปเป็นอุบัติเหตุไปฉี่ท้ายเรือตกลงไปใบพัดปั่นแล้วคนก็เชื่อตามนั้นหมดชินแสไม่คิดหรอคะชินแสก็บอกเลยทันทีเลยค่ะว่าผมไม่เชื่อแต่ชินแสไม่มีหลักฐานอะไรในด้านโหราศาสตร์มันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ชินแสเข่งก็บอกว่าเพราะอย่างนั้นไงครับผมถึงไม่พูดไง คือเรารู้เนี่ยในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็ดูข่าวที่มีออกไปแต่เราคงจะทำอะไรไม่ได้นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกอีกค่ะว่าแต่วันนี้เนี่ยอาจารย์พูดให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ฟังและคนทั้งประเทศแบบนี้ก็แค่ติดตามข่าวก็ต้องรู้สิไม่ต้องเป็นหมอดูไม่ต้องมาจับดวงหรอกพูดตามสิ่งที่เห็นชินแสจะว่ายังไงเดี๋ยวก็ทัวร์ลงอีกชินแสเข่งก็บอกว่าแน่นอนลงแน่นอนเพราะทุกคนก็ต้องพูดนะครับว่าเรื่องมันเกิดมานานแล้วแล้วเหตุที่ต้องมาพูดแบบนี้เพราะว่าผมเนี่ยถูกรับเชิญมาเพราะว่าทางรายการเนี่ยอยากจะให้รับรู้ถึงเรื่องนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพูดสรุปแล้วตามดวงชินแสสรุปเลยใช่ไหมคะว่าเป็นการเสียชีวิตจากการฆาตกรรม ทางชินแสเข่งก็บอกว่าครับฆาตกรรมผลออกมาว่าเกิดจากการประมาทก็แสดงว่ายังไม่มีใครต้องเป็นผู้รับผิดถ้าเกิดว่ามันเป็นการฆาตกรรมจริงๆขอถามหน่อยนะคะว่าผู้ทำจะต้องรับกรรมอะไรไหม ทางชินแสเข่งก็บอกว่ามันชัดเจนที่สุดนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาว่าในกรณีนี้ใครจะเป็นผู้รับกรรมเพราะว่าหลักฐานอะไรต่างๆก็ไม่ชัดเจนเพราะว่าในขณะที่คุณอัจฉริยะก็พยายามเรียกร้องนะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมคิดว่าในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะพยายามเรียบเรียงเรื่องต่างๆมากมายเพื่อที่จะให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นแต่ในด้านของโหราศาสตร์เราก็จะวิเคราะห์ไปในทางโหราศาสตร์เรื่องของการจับยันต่างๆเรื่องของหลักฐานความเป็นจริงมันมีความมากน้อยขนาดไหนในการตัดสินทุกครั้งเนี่ยมันต้องถือว่ากฎหมายสำคัญที่สุด อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกว่าไม่อยากเอากฎหมายแล้วก็ไม่อยากสนใจถ้าจะจริงจะเท็จมาวัดผลกันมันจะช่วยได้ไหมแต่เอาจากดวงแล้วชินแสเนี่ยขอถามหน่อยนะคะว่าดวงของน้องแตงโมตายฟรีไหมคะชินแสเข่งก็บอกว่าโอกาสตายฟรีมีมากครับ ทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามต่อค่ะแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นปริศนาคำถามให้กับคนไทยตลอดไปชั่วนิรันดร์หรอคะชินแสเข่งก็บอกว่าเหมือนกับว่าเป็นการบันทึกไว้ในความทรงจำเลยครับเรื่องแบบนี้เนี่ยมันควรจะบันทึกหรอคะ ชินแสก็บอกว่าคนที่จะบันทึกในความทรงจำเขาจะเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความยุติธรรมเนี่ยไม่ได้ขี้คายเรื่องนี้ให้ชัดเจนที่สุด อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะถามต่อทันทีค่ะว่าอันนี้เนี่ยขอถามความรู้สึกชินแสแบบความรู้สึกส่วนตัวนะคะการที่เคยรู้จักกับน้องแตงโมเคยทำงานด้วยกันก่อนที่แตงโมจะจากไป สองถึงสาม วันแล้วก็ยังคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้ขอเรียนถามตามตรงว่าจากไปตั้งสองปีแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงผุดขึ้นมาอีกในแง่ของคนที่อาจจะเชื่อว่าดวงวิญญาณไม่ไปผุดไปเกิดแต่ยังต้องการความยุติธรรมหรือเขาต้องการมาบอกอะไรไหมคะหรือว่าที่ฉันคิดไปเองชินแสเล่าหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางชินแสเข่งก็บอกว่าอาจารย์เชื่อไหมเรื่องวิญญาณเนี่ยผมเนี่ยเป็นชินแสทำงานเกี่ยวกับสิ่งนี้ลี้ลับมาตลอดแม้กระทั่งการขุดศพขึ้นมาแม้แต่ดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณที่ถูกฝังไว้แล้วก็มีน้ำเข้าไปอยู่ในโลงศพแล้วก็มีวิญญาณเนี่ยออกไปพูดกับพี่น้องแล้วก็บอกกล่าวว่าตอนนี้ศพแช่น้ำอยู่แล้วผมก็ไปขุดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นความจริงว่าศพนั้นแช่น้ำจริงๆดังนั้นผมเชื่อในเรื่องของดวงวิญญาณนะผมคิดว่าในดวงวิญญาณตอนนี้น้องเขายังจิตไม่สงบน้องยังต้องเรียกร้องความยุติธรรมอยู่ แต่ร่างกายเขาไม่อยู่แล้วจะบอกว่าจิตวิญญาณเขายังอยู่หรอคะ ซินแสเข่งก็อธิบายว่าถ้าผมดูตามหลักของวันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของเขาเนี่ยเป็นดวงที่ต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ปีนี้เป็นปีมะโรง แล้วน้องเขาก็เกิดปีชวด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีมะโรงกับปีชวดเนี่ยเป็นปีที่หักกัน เมื่อเป็นปีที่หักกันเนี่ยดวงของเขาจะจบคือดวงอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับอาจารย์ หมายถึงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงวิญญาณของเขาจะถูกปิดแล้วโอกาสที่จะออกมาเรียกร้อง สิ่งที่หาความยุติธรรมมันถูกเปลี่ยนไปไม่ได้แล้วครับ แต่มันเป็นไปได้ไหมคะที่เรื่องมันจะปูดออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปิดจ็อบไปเลย คนทำผิดต้องเจอแน่นอนไหมคะ ทางซินแสเข่งก็บอกว่ามันเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนอาจารย์ในกรณีที่ศาลตัดสินเนี่ยมันจะเรียกร้องอะไรตรงนี้ไม่ได้แล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ยฉันบอกว่าดวงต้องตายฟรี ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะพูดไปหรือคุณอัจฉริยะจะลุกขึ้นมา มันก็ไม่ก่อประโยชน์อะไรทั้งสิ้นหรอกคะ ทางซินแสเข่งก็บอกว่าไม่เกิดประโยชน์แต่สังคมประชาชนรับรู้นะครับอาจารย์ คนจะรับรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะอะไร แล้วถ้าซินแสบอกว่าตอนนี้น้องแตงโมเขายังอยู่ล่ะซินแสเข่งก็บอกว่าผมเชื่อว่าดวงวิญญาณของเขาหรือจิตวิญญาณของเขายังล่องลอยเพื่อรอความยุติธรรมอยู่ในขณะนี้ ถ้าเราดูในช่วงปีนี้ ผมรู้ว่าถ้าคนในช่วงชะตาขาดไปแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ตัวเองตายแล้วแต่บางคนอาจจะรู้ว่าตัวเองตายแล้ว ถ้าตัวเองรู้ว่าตายแล้วแต่ว่าไม่มีเรื่อง เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรง ชีวิตก็จะล่องลอยไปเพื่อดูแลครอบครัว แต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เขาก็จะต้องเรียกร้องความยุติธรรม อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกอีกค่ะว่าคนที่กระทำผิดจะมีจิตสำนึกจะสารภาพไหมคะหรือยังไง จะสร้างกรรมไว้ในภพถัดไปโดยที่ภพนี้เขาไม่เป็นอะไรเลย ซินแสเข่งก็บอกว่าถ้าเขาสามารถที่จะรู้สึกถึงความผิดของเขาได้ในปีนี้ เขาจะต้องรู้สำนึก เพราะปีนี้เป็นปีแห่งคดีความหรือมันจะไปสิ้นสุดเดือนมกราคมในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วถ้าผ่านเดือนนี้ไปแล้วคดีของคนในเรือเนี่ยน่าจะผ่านพ้นวิกฤตไปแล้ว อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกอีกค่ะว่าขอโทษนะคะไม่รู้ว่าคำถามของดิฉันเนี่ยจะล่อแหลม เพราะว่าบางทีใจเราก็นึกถึงนะว่าต้องเป็นคนนี้แน่เลย สงสัยไปเองเป็นคุณ เอ สงสัยเป็นคุณ บี แล้วคุณ ซี ก็อาจจะมีส่วนเคยเอาดวงคนที่สงสัยมาดูไหมคะว่าเป็นคนนี้แน่นอน ซินแสเข่งก็บอกว่าใช่ครับเคยดูครับ เพราะสาเหตุมีบุคคลคนหนึ่งในกลุ่ม เป็นคนที่ติดต่อประสานงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ และไม่เป็นไปตามที่ต้องการ จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกเลยค่ะว่า ซึ่งซินแสเนี่ยก็มีคนที่เราเดาไว้แล้ว ซินแสเข่งก็บอกว่าผมว่าอย่าไปรู้เลย มันไกลเกินไป มันสูงเกินไป ตอนนี้นะครับอาจารย์อยากให้สิ่งต่างๆมันชัดเจนมากขึ้น แต่มันจะไปหยุดตรงไหนก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณอัจฉริยะไม่เสียเวลาเปล่า อยากจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่คุณอัจฉริยะนั้นมอบเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับทางตำรวจ ติดตามข่าวว่าผลนั้นจะออกมาอย่างไร อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะก็บอกอีกค่ะว่าฉันเนี่ยมีความรู้สึกเป็นความส่วนตัวนะคะที่เป็นความจริงนะจะมาถามว่าใครเป็นคนทำแต่คนบนเรือทุกคนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่คนจำนวนมโหฬารไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุก็เลยอยากทราบว่าถ้าเกิดความไม่เชื่อไม่มีการชี้ชัดที่กระจ่างแจ้งสังคมก็จะมีเครื่องหมายคำถามแล้วก็จะเกิดความไม่ศรัทธาในระบบไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ถูกสงสัยระบบกฎหมายต่างๆทุกอย่างถูกสงสัยไปหมดแล้วสังคมจะอยู่ยังไงคะถ้าพวกเราไม่มีศรัทธาในระบบของความถูกต้องเรื่องนี้ควรกระจ่างขึ้นชินแสคิดว่ายังไง ขอถามนะคะว่าดวงของน้องแตงโมเนี่ยจากวันเดือนปีเกิดจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีอะไรไหมคะชินแสเข่งก็บอกอีกค่ะว่าไม่ครับไม่มีดวงอุปถัมภ์ค้ำชูหากมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาก็เพียงแต่หวังผลประโยชน์ตัวของเด็กคนนี้เท่านั้นเองโดดเดี่ยวเดียวดายดิ้นรนต่อสู้เพื่อชีวิตที่ลำพังของตัวเองน่าสงสารนะครับน้องแตงโม อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าก็อดไปได้ที่จะถามนะคะแล้วคุณแม่ล่ะคะที่ออกมาแล้วเขาไม่เอาเรื่องเนี่ยชินแสเข่งก็บอกว่าอาจารย์ครับรักลูกนะครับเรื่องเงินก็คือเรื่องเงินแต่เรื่องลูกก็คือเรื่องลูกควรแยกกันนะ แสดงว่าเขารักลูกแม่ทุกคนก็ต้องรักลูก ชินแสเข่งก็บอกว่าแต่คุณรักแบบไหนเพราะความรักมันมีหลายแบบแต่ถ้าอย่างที่ผมพูดมาวันนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือหวังแต่ผลประโยชน์เท่านั้นชัดเจนไหมครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าเงินมากกว่าความรักความเอ็นดูชินแสเข่งก็ตอบว่าถึงได้บอกเลยว่าน้องแตงโมเกิดมาอาภัพต้องพัดพรากจากครอบครัวพัดพรากจากคู่รักไม่สมหวัง แต่ดิฉันก็แปลกใจเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็รักกันดีรู้ว่าเขาบอกว่าเจอคนที่ปลื้มที่สุดในชีวิตคือไม่เข้าใจว่ามาเจอกันแป๊บๆแล้วก็ต้องจากกันแบบนั้นชินแสเข่งก็บอกว่าดวงของเขาเนี่ยเกิดการแตกแยกพัดพรากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือชีวิตคู่หน้าที่การงานหรือแม้แต่ชีวิตของตัวเองดวงที่ไม่มีคำว่าสมหวังเลยในทุกกรณีหรอคะชินแสเข่งก็บอกว่าใช่ครับถึงต้องบอกเลยว่าใครก็ตามที่มีดวงชะตาแบบนี้มีดวงตกแบบนี้ตัวเองต้องระวังในเรื่องอะไรบ้างอาจจะต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากใครแต่ใครที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็อุปถัมภ์แบบหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นครับอาจารย์ ก็คือหาความจริงใจจากคนรอบตัวไม่มีเลยงั้นขอถามหน่อยค่ะต้องสรุปแล้วว่าจากดวงเนี่ยต่อให้เสียชีวิตไปแล้วเขาจะได้รับความยุติธรรมไหมคะทางชินแสเข่งก็บอกว่าถึงเวลานี้ก็ยังคงคิดว่าไม่ได้รับความยุติธรรมตลอดไปครับถ้าเวลานี้อาจารย์ก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าตั้งแต่มีอายุที่เยาว์วัยและเติบโตขึ้นมาเป็นดาราที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีครอบครัวมีคู่รักจนมาถึงปัญหาสุดท้ายคือการแตกแยกและในที่สุดแล้วตัวเองเนี่ยต้องมาเสียชีวิตไม่เท่าไหร่นะครับต้องเอาดวงวิญญาณจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยมาเรียกร้องความยุติธรรมด้วย ชีวิตของเธอลำบากตั้งแต่มีลมหายใจจนหมดลมหายใจเธอก็ยังต้องดิ้นรนเรียกร้องค่ะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวครั้งนี้ของแตงโมค่ะจะมีบทสรุปอย่างไรหลังจากที่มีการรื้อคดีเพื่อต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียชีวิตแล้วก็ยังมีการตามหาหลักฐานเพื่อหาความจริงมาตอบต่อสังคมกับคำถามที่ยังไม่มีคำตอบค่ะเพราะทุกอย่างเนี่ยก็ยังเกิดจากการมีเงื่อนงำจนทำให้ไม่สามารถปิดจบคดีนี้ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ TOP DARA อยู่นานๆเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวดีๆออกมาเยอะๆค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสติในช่วงปีใหม่ด้วย ถ้าใครได้เดินทางกลับบ้านหรือเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ก็ขอให้ทุกคน save ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย ดื่มไม่ขับกันนะคะ ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราทำงานมาทั้งปีแล้ว ตอนนี้เราขอนอนอยู่เฉยๆบ้าง <laughs> ปีใหม่นี้เหรอคะหนูขอให้ให้หนูปลดบ้านได้ค่ะ <laughs> ขอขอให้หนูมีเงินค่ะเยอะๆเลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ